ด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนเสริมประสบการณ์ โดยคุณครูณัฐยาประสงค์เงินนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วในวันอังคาร วันที่สองของสัปดาห์นะคะ เรามาเจอกันในรูปแบบออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้หน่วยที่สิบเอ็ดเรื่องสีแสนสวยนะคะ สาระการเรียนรู้นะคะ เมื่อวานนี้เด็กๆได้เรียนรู้ เรื่องสีที่ฉันรู้จัก ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ใสไม่มีสีนะคะ ใสไม่มีสีเป็นยังไง นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาท่องคำของจองเจ็ดวันฉันนั่งนับพร้อมกันดีไหมคะ ดีแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เจ็ดวันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลือง เรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพู ช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภา เขียวขจีสีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพ เสาร์สีม่วง ดวงเด่นเอ่ยจบไปแล้วนะคะคำของจองเจ็ดวันนะในสัปดาห์หนึ่งก็มีสีประจำแต่ละวันนะคะ มีสีอะไรบ้างมาดู สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีแสดหรือว่าสีส้มนั่นเอง และสีฟ้ากับสีม่วงนะคะ มาดูเราทบทวนเมื่อวานนี้ สีที่ฉันรู้จัก ตามภาษาอังกฤษนะคะ color color ส่วนภาษาจีน เราจะพูดว่า 颜色颜色นะคะ สีแรกเด็กๆพูดตามนะคะ yellow สีเหลือง red สีแดง blue สีน้ำเงิน orange สีส้ม green สี เขียว pink สีชมพู violet สีม่วง brown สีน้ำตาล และตรงนี้ เรียกว่า white สีขาวนั่นเอง เห็นไหมคะ สีมีเยอะแยะมากมายเลย สีทำให้โลกเราสดชื่นนะคะ อ่ะ เรามาดูวันนี้ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องใสไม่มีสี เด็กๆสังเกตดูนะคะ สิ่งที่เด็กๆเห็นมีอะไรบ้าง คิดไปนะคะว่าอะไรที่ ใสแต่ไม่มีสี เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเลยค่ะ อันดับแรกเลย แน่ๆ อันนี้ในถ้วยแก้ว เด็กๆชอบมากเลย มันจะเรียกว่าน้ำแข็งก้อนนั่นเอง เด็กบางคนชอบดื่มน้ำเย็นนะคะ น้ำแข็งมีสีไหมคะ ไม่มีสีนะคะ ส่วนถ้วยแก้ว มีสีไหมเอ่ย ไม่มีสีเช่นกันนะคะ น้ำแข็งแล้ว ถ้วยแล้ว ต่อไปจะเป็นอะไร อ่า ขวดน้ำพลาสติก ที่ไม่ได้ผสมสีนะคะ มันก็จะใส ใสๆเลย มองเห็นน้ำเลยนะคะ พลาสติกใส ขวดน้ำที่เป็นขวดแก้วนะคะ ก็ใสเช่นเดียวกัน แก้วน้ำ และน้ำสะอาด น้ำเปล่า น้ำเปล่ามีสีไหมเอ่ย ไม่มีสีนั่นเอง น้ำเปล่าไม่มีสีและไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นน้ำบริสุทธิ์สำหรับดื่มแก้กระหายนะคะ จะใสไม่มีสี ส่วนอันนี้ จะเป็นเลนส์แว่นตา เลนส์แว่นตาจะเป็นสีขาวใสๆไม่มีสี แต่ของคุณครูแพนจะเป็นสีดำเพราะว่าคุณครูจะใส่ จะเลือกแว่นตาที่กรองแสงคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าสายตา เป็นดวงตาที่สำคัญเราต้องถนอมดวงตานะคะ ใส่แว่นตาที่มี เลนส์ กันแสงจากคอมพิวเตอร์ แต่อันนี้ที่เด็กๆเห็นสำหรับ คนที่เป็นสายตาสั้นหรือว่าสามารถที่มองมองใกล้ๆอ่านหนังสือนะคะ จะใสๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับใสไม่มีสีแล้วนะคะ พอจะคิดออกหรือยังว่า มีอะไรบ้าง ที่เป็นใสๆนะคะ ในใกล้ๆตัวเราก็จะมีถุงพลาสติกก็ใสเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใส่สีลงไปนะคะ เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับใสไม่มีสีแล้วนะคะ เช่นน้ำแก้วน้ำที่เป็นแก้ว จาก เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าแก้วน้ำเนี่ย ไม่ใช่พลาสติกนะคะ อันนี้มันเป็นแก้ว นะคะ ที่ทำมาจากทรายนะคะ เป่าให้เป็นแก้วเป็นรูปทรงนะคะ แว่นตาเลนส์แว่นตานะคะ อ่า คุณค่าพระวรสาร เกี่ยวกับเนื้อหาที่เด็กๆเรียนในวันนี้ตรงกับข้อสองข้อสองมีใจความว่าความจริงความจริงคือเด็กๆมองเห็น ว่าน้ำจะเป็นสีขาวและใส ไม่มีสีนั่นเองนะคะ แก้วน้ำขวดพลาสติก ที่ เอ่อเป็นสิ่งของที่เป็นใสๆนะคะอันนี้คือความจริงที่เราสามารถมองเห็นว่าอันนี้นะคือความจริงนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาพบกันในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆในเรื่องแม่สี ทั้งสามสีนะคะในวันนี้คุณครูขอลาเด็กๆไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ ใจเจียนลาก่อนสวัสดีค่ะ